สวัสดีค่ะดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องนานาแฟมิลี่ค่ะเย้ กี่เดือนแล้วที่เราไม่ได้ถ่ายคลิป <laughs> ก็ที่ไม่ถ่ายคลิปเพราะว่าเราติดสอบนู่นนั่นนี่ด้วยนะคะแล้วก็งานก็โคตรจะเยอะเลยนะคะก็เลยไม่ได้ถ่ายเนาะ เออวันนี้นะคะเราลืมบอกว่าเรามากันที่ น้ำพุร้อนเค็มอำเภอคลองท่อมนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะคือที่จริงเราจะมานานแล้วแหละแต่ว่าแบบเขาไม่ได้เปิดเขาปิด นั่นแหละ สวัสดีค่ะ
อืม
ค่ะก็ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาข้างในเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะไม่ต้องแปลกใจทำไมใส่แว่นสายตาสั้น <laughs> โอ้ไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนอะ อยากมาเล่นน้ำอะ
นี่ที่แช่ใช่ไหม
อยาก อยากเล่นอะ
เอามือจุ่มดูที่ร้อนไหม
เย็นเหรอมั้ง เข้าไม่ได้ค่ะก็ทุกคนรู้ไหมว่าเรามาที่นี่แล้วทำให้นึกถึงอีกที่หนึ่งอะ เราน่าจะเคยไปอุ้ยตรงนี้เสียงก๊อกมาก ตรงนี้ร่มสบายมากเลยอะ ขออนุญาตถอดหายใจไม่ออกคือวันนี้ร้อนมากทุกคนแล้วแบบใส่แมสแล้วแบบว่าใส่แมสแล้วเดินแบบไม่ไหวจริงๆ
เฮ้ยตรงนี้เย็นน่ะ
อ่าโอ้โอ้ใช่ตรงนี้เย็น
ลมพัดเย็น
อ่า
ๆอ๋อนี่มันเดินวนไปใช่ไหม วนรอบๆใช่ไหม
ใช่ อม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 มีแยกอีกแล้ว
อ๋อนี่ทางทางเข้าเมื่อกี้นั่นไง
ฮะ
เนี่ยทางเข้าตรงนี้
อ๋อเออเราไม่ได้มาเข้าตรงนี้นะเออมาฝั่งนี้มาทางนั้นมาไปฝั่งไหน
อืม
เฮ้ยทุกคนมันเหนื่อยมาก ไม่ใช่เหนื่อยเพราะอะไรมันร้อน
ร้อนนะอากาศร้อน
อืม คือวันนี้ที่เรามาอากาศร้อนจริงเห็นไหมได้ยินเสียงไหม
เสียงอะไร
จริง
ธรรมชาติจริงๆนะ
จริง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 หลีดใช่ไหม เออ
เฮ้ยเสียงดังขึ้นดังขึ้น
มันอยู่แถวๆเนี้ย
แสดงว่าอยู่แถวนี้
ใช่ ค่ะก็ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงเอ่อทางตันไหม
ตรงนี้เขาก็
สุดทาง
ก็ทำแค่นี้แหละ
อ่าใช่มัน
ให้ให้มาดูป่าโกงกางเฉยๆใช่ไหม
ใช่มันสุดแล้วนะจ๊ะ พอมาอยู่ตรงนี้สิ่งแรกที่นึกถึงคืออะไรรู้ปะ ปิกนิก <laughs> ก็แบบแถวนี้มันไม่มีคนอยู่ไงแล้วก็มาปิกนิกตรงนี้แล้วก็ปิ้งย่างโอ้
<laughs>
ยอด
กินท่ามกลางธรรมชาติใช่ไหมไอ้ยะ
โอ้ใช่สุดยอดไปเลยอ่ะโอ้นี่
น้ำน่าเล่นนะ
อยากเล่นโอ้ใช่อยากเล่นมาก แต่เสียดายไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนนะ <laughs> ตลอดเลย อยากเล่นจริงๆ
แล้วอากาศมันร้อนด้วยแหละ
อืมอืมใช่ อยากแช่เท้าอะ ไปหาที่แช่เท้าไหม ตอนนี้นะคะแล้วก็ถอดแว่น <laughs> ถอดแว่นเพราะว่ากลัวมันหล่นนะคะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็ถึงฉากเซ็กซี่แล้วนะคะ <laughs> อย่าอย่าไปโฟกัสตรงตรงแง่งตีนตรงนี้นะคะเพราะว่ามัน
แง่งเท้า
<laughs> แง่งเท้านะคะเพราะว่า เหล็กมัน มันเขาเรียกอะไรหล่นทับนะคะ เราก็จะมาจุ่มกันนะคะห้าสี่สามสองหนึ่งจุ่มค่ะจุ่มข้างเดียวก็พอ
ทำไมอ่ะ
กรีดแบบไม่มีเสียงอ้าวร้อนมาก อ้อยร้อนจริงจัง
ร้อนไหม ก็ค่อยแช่เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะปรับตัวได้มันก็จะไม่ร้อน
แป๊บนึงนะเดี๋ยวจะค่อยๆแช่นะคะ
อ่าค่อยๆแช่
นี่ตื้อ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  โอเคเอาแล้วนะคะ อ๋อเฮ้ยเฮ้ยมันร้อนจริงร้อนร้อนจริงสี่สิบหกองศาแล้วล่ะมันมีป้ายอยู่อะ สี่สิบหกองศานะคะ ว่ามันร้อนจริงขนาดนี้ทำไงดีวะ อยากแช่ก็อยากแช่ร้อนก็ร้อนให้ตายเถอะ
ไม่ค่อยๆค่อยๆแช่เดี๋ยวมันก็จะปรับตัวได้ไง
มันร้อนจริงจริงจังอันนี้จริงจังร้อนร้อนจริงๆ อ้ายขนลุก อ้ายจะสุกแล้ว อ๋อเท้าจะสุกแล้วค่ะทุกคน อ๋อตอนนี้เหมือนเท้าโดนต้มเลยแฮะแป๊บนึงขออีกข้าง เฮ้ยแต่เฮ้ยแต่ว่าพอนานๆมันรู้สึกว่ามันชานะ
มันจะปรับตัว
เออเออเออใช่มัน
ร่างกายจะปรับ
ตีนเอ้ยตีนเท้าชาแล้วทุกคน
มันจะปรับตัวปรับตัวแล้วก็จะรู้สึกจะไม่ค่อยร้อนอะไรอย่างนี้
เออ เออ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 
เขาให้แช่ไม่เกินห้านาที
ไม่งั้นเดี๋ยวเท้าจะสุกได้นะคะ
ใช่
โอ้ยดูแดงแดงเลยอะโอ้แดงเลยดูเทียบเทียบกับฝั่งนี้ แดงเลยทุกคน เฮ้ยมันมันมีฟองอากาศลอยขึ้นมาด้วยอะพ่อ เฮ้ยมันเกิดมาจากอะไรวะฟองอากาศเนี่ย เฮ้ยน่าสนใจจังเลย ไปเอาโกโปรกันไปพ่อ ไปเอาโกโปรกันไหม ไป
ไปดูบ่อโน้นใสใส
เออใช่บ่อนี้ใสมาก แต่บ่อนู้นคือแบบน่ากลัวจริง มันแหลมอะ
เป็นไงบ้าง
หืม
เป็นไงบ้าง
ความรู้สึกตอนนี้ก็คืออยากเล่นน้ำ <laughs> เพราะมันร้อนมาก
ลม ลมเริ่มพัดเย็นแล้วนะ
อืมอืมอืมใช่ ก็คือ การที่มานั่งเล่นน้ำพุร้อนนะมันจะทำให้เรา relax relax
ทำให้
<laughs> เกลียดสำเนียงอ่ะ
เลือดเลือดลมไหลดีนะ
ใช่
สูบฉีด
มีความรู้อะ <laughs> มีความรู้มีความรู้มาทำให้เราผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ
จริงถ้าได้ลงแช่นะ
อืมอืมใช่ใช่ใช่ เราก็มีโอกาสได้แค่เอาเท้าจุ่มนิดนึงก็เท่านั้นเอง <laughs> ไม่ได้เอาชุดมาคือแบบแย่มากทุกคน
ไปดูบ่อนู้น
ไป นี่ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่เขาเรียกอะไรนะบ่อครอบครัวใช่ไหมเออ ตอนแรกนึกว่าเป็นสระ ขอเรียกสระแล้วกัน <laughs> นึกว่าเป็นสระเด็กเพราะว่ามันเล็กไงแต่ว่าเราไปอ่านป้ายมาเขาบอกว่าเป็นสระเอ้ยเป็นบ่อครอบครัวนะคะเพราะว่า
Okay.
เอ่อเวลาครอบครัวมาใช่ไหมเนี่ยก็นั่งรายล้อมกันอย่างเงี้ยโอ้ดีเนาะ ขนาดยังไม่นั้นรังสีความร้อนแผ่แบบ เอ๊ะรู้สึกว่า มันไม่ค่อยร้อนเท่าบ่อดูนะ <laughs> มันไม่ค่อยร้อนเท่าบ่อดูเลยนะ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าขนาดที่นั่งตูดนี่ก็แบบร้อนมากเลยนะจริงพื้นนี่ก็ร้อนเหมือนกัน อ้าวขนหน้าแข้งจะร่วง <laughs> กลัวมันร้อนเกินแล้วมัน ร้อนทุกพื้นร้อนทุกพื้น ร้อนมาก โอ้ลืมบอกเลยว่ามันใสมากทุกคน ใสจริงจังใสโคตรๆโอ๊ยไม่ไหวแล้วร้อน ใสมากทุกคนดูจากความที่เอ่อมันเขียวชอุ่มเขาเรียกนะเขียวมรกตนี้สิมันใสมากเลยอ่ะทุกคน มันขนหน้าแข้งจะร่วงจริง <laughs> ค่ะก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันที่ช่อง Nana Family นะคะอุ้ย ค่ะก็ขอไปแล้วนะคะบ๊ายบาย ก็คือร้อนจริงจังนะคะอุ้ย ชอบชอบแว่นไหมชอบแว่นใหม่ไหมเออถ้าเกิดว่าลุคนี้มันเป็นยังไงก็คอมเมนต์ด้วยนะคะบ๊ายบาย